สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเครื่องบิน สาม ดี ลำใหม่ของผมนะครับ เพิ่งประกอบเสร็จเลย อันนี้เป็นโฟมอัด ห้า มิลนะครับ ห้า มิล ทำสีก็มั่วๆครับ ใช้ปากกาเคมี ดามด้วยคาร์บอนครับ เพิ่มความแข็งแรง อันนี้ปีกยะปีกยาว แปดสิบ เซนติเมตรครับ ลำตัวประมาณ แปดสิบห้า เซนติเมตรครับ เครื่องบินลำนี้เป็นเครื่องบิน สาม ดี ทรงแพทเทิร์นนะครับ เล่นท่าทางได้ปกติครับ ผมได้ติดตั้ง servo แล้วนะครับ เรียบร้อย ทำสีก็มั่วๆครับ อันนี้เหลือลงรอลงชุดไฟนะครับ ถ้าลงชุดไฟเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะมารีวิวกันบินให้ดูนะครับว่ามันบินเป็นยังไง โอเคครับ วันนี้ก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ขอช่วยกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ